นิสัยของคนบางคนยากที่จะเปลี่ยนแปลงยิ่งการกระทำด้วยแล้วนะ อืมอย่าได้คิดที่จะไป ประคับประคอง บางทีเนี่ยความห่วงของเรา กลายเป็นไร้ค่ากลายเป็นจู้จี้จุกจิก กลายเป็นรำคาญกลายเป็นให้เขาเกลียดเราด้วยซ้ำทั้งๆที่เราห่วงอย่างจริงใจ เพราะฉะนั้นชีวิตนะเกิดมาเนี่ยเรามีพี่มีน้องมีลูกมีเต้าหรือทุกคนก็ตามที่มีนิสัยแบบเนี้ยเราต้องใจแข็งแล้วดัดซะให้เข็ด อืมในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าความห่วงใยของเรานะไม่ว่าใครทางนั้นเนาะแม้กระทั่งพ่อแม่นะไม่เห็นคุณค่าของเราเนี่ย เราก็ต้องปล่อย ดัดนะถึงแม้จะกัดฟันเจ็บในหัวใจก็ตามสักเดือนสองเดือนสามเดือนหรือหนึ่งปีให้เขารู้ว่าเออนะว่ามันยังไง เพราะอย่าลืมนะชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย ขาดทุกคนเราอยู่ได้เพราะณปัจจุบันเราอยู่ต่างแดนเพียงคนคนเดียวแล้วแถมแบกทุกคนที่อยู่เมืองไทยด้วยซ้ำ นะไม่มีใครแบกเรานะอย่าลืม ห่วงทุกคนได้ยินข่าวข่าวคนนั้นคนนี้เป็นยังไงอะไรนะแต่การกระทำของเขานะ่ะมันบานปลายไปไปเรื่อยๆนะเพื่อตัวเขาและสิ่งที่เขาเป็น มันยาก บอกเลยนะตัวยายจ๋าเนี่ยเปรียบเทียบเลยว่าแพลนกับพี่กับน้องอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้พยายามดึงให้เขาเข้าเส้นทางเขาก็ย่าย่าย่านะรับปากไปแบบนั้นเนี่ยพอหลังจากหันหลังขึ้นมาหรือว่าหันหลังเบะปากใส่เราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงมากสำหรับคนแบบนี้ ถึงเวลานะกรรมใครกรรมมัน อืมกรรมของเขาเราไปวิ่งแก้ไขไม่ได้หรือว่าหนี้สินของเขาที่เขาสร้างเราไปวิ่งตามใช้หนี้มันไม่มีคำว่าจบเพราะว่าผู้สร้างกับผู้ตามล้างตามเช็ดน่ะ ไม่รอดนะมันต้อง เปลี่ยนที่ตัวเขาจริงๆเขาเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาไปสิ่งที่เขาสร้างมานะปัญหาชีวิตของเขาก็ต้องรับผิดชอบไปตามกรรมตามวาระตามการกระทำของพวกเขาพี่น้องเอ๋ยยายจ๋าใช้แบบนี้เลยนะอันเนี้ยเพื่อนปรึกษาเข้ามาโอ้ทนทุกข์กับน้อง นะทางเมืองไทยเหนื่อยจังเลย กับปัญหาหนี้สินของเขา เราอย่าไปเหนื่อยพอได้แล้วหยุดได้แล้วถอยหลังมาอยู่กับตัวเองได้แล้วนะให้เขารู้ตัวได้แล้ว เออแรงเราไม่มีแล้วนะช่วยเขามากี่ปี เนาะนานเกินพอแล้วยังไม่มีสำนึก ยามได้เป็นดี นะยามไม่มีให้เป็นบน เราทำผิด ทำให้เขาไม่ได้สำนึกได้ถ้าทำแบบนี้ เออถ้ามีแรงไหวอ่ะพี่น้องย้ำเสมอไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยทำไปเหอะถ้าแรงเราไหวและพอดีไม่ทำให้เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวเองแต่นี่มันรีดและเบียดเบียนตัวเองแล้วคำการแสดงออกนิสัยของเขาแย่ขึ้นทุกวันเราก็ต้องหยุด กัดฟันหยุดเถอะทุกคนเชื่อยายแล้วจะรู้สึกโล่งดีไม่ดีเราอาจจะได้น้องคนนี้คืนมานะคะด้วยสติว่าเขาต้องเข้มแข็งถ้าเขาก้าวข้ามณปัญหาตรงนั้นไปแล้วแล้วเขาก็จะได้นึกว่าเออฉันเคยมีพี่คอยช่วยมาตลอดแต่ณวันนี้การกระทำของฉันเขาก็เลยตัดฉันนะเขาอาจจะกลับใจ เนาะแล้วเห็นคุณค่าเรามากขึ้นหรือถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเราเราก็ไม่ต้องหวังมากนะฮะอืมตัดแล้วตัดเลย เพราะตัดเขาไปเราสบายลดผ่อนค่าใช้จ่าย จากกระเป๋าเราไปด้วยโอ้คิดมันแบบนี้ลดพี่น้องขาคิดเอาแบบนี้นะวันนี้ยังไม่สายเรายังมีแรงหาเงิน อย่าเสียใจว่าใครจะตัดเรานะฮะ อย่าเสียใจว่าใครจะร้ายกับเราถ้าเขาร้ายแล้วหมายความว่าเขาเอาตัวรอดเขาเก่งเขายืนอยู่ได้ เออโดยที่ไม่มีเราเขาหวังเพียงแค่เรานะตัวแก้ไขปัญหาผลประโยชน์เท่านั้นพอเราให้เขาไม่ได้เราก็ไม่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นนะตัวเราน่ะจะหาเงินหาทองนะจะพยุง เขาไปได้ขนาดไหนอืม มีเงินในกระเป๋าเราพอหรือยังไว้ save ตัวเองตามแก่เฒ่าน่ะจะถอยหลังกลับไปไทยจะไปพึ่งใครได้เออจะกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่บ้านที่สร้างไว้ที่มีพี่น้องร่วมอยู่เราจะเข้าไปอยู่ได้จริงไหม นะเพราะอย่าลืมว่าเขาอยู่จนเคยชิน เราน่ะไปเหมือน holiday เดือนนึงเออสร้างมันเถอะรำคาญบ่นไปเขาก็หงุดหงิดเนาะกลับมาแล้วก็แล้วนะคะแตกต่างจากมีบ้านเป็นของตัวเองเด้อ อย่าลืมข้อนี้ วันดีคืนดีนะความคิดของแม่ห่วงน้องความคิดตรงนั้นอืมอ่าห่วงคนที่แย่ๆนะเราคือคนเก่ง ที่พ่อแม่ไม่ห่วงวันดีคืนดีถ้าแม่ถามเราก่อนเพื่อที่จะยกบ้านให้กับน้องก็ไม่เสียใจเท่าไหร่แต่เขายกให้กันแล้วเรามารู้ตอนพ่อแม่ตุยแล้วมันก็เจ็บจี๊ดถึงใจเดียกับเคสหลายๆเคสที่คุยมาเนี่ย แต่สำหรับยายจ๋านี่บอกเลยเคลียร์เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกกรณีตั้งแต่เริ่มต้นเพราะเราได้คำติเตือนเนาะอืมของแม่ของพ่อนะคะก็ถือว่าบุญวาสนาโชคดีไปเออเนาะกับพี่กับน้องการจัดแจงนี่ก็คืออยู่ในณกำหนดที่เราอยากทำเองไม่ได้โดนสั่งหรือออกจากคำสั่งของพ่อแม่ เราก็รู้สึกดีนะและเราก็อุ้มเขาเพียงแค่ อ่าเริ่มต้นเพียงแค่ให้เขาประคับประคองเขาไปไม่ใช่เป็นเสาหลักให้กับทุกคนมันทำไม่ได้อย่าลืมว่าเราอยู่เนี่ยเราทำงานมนุษย์เงินเดือนสุดท้ายสภาพณปัจจุบัน นะทำงานไม่ได้แล้วเนี่ยเข้าสามปีจะเข้าสามปีแล้วเนี่ย ถามสิเออ ความหวัง ของทุกคนก็ยังอยู่กับเรา ทั้งๆที่เราปฏิเสธไปนะคะด้วยความเป็นจริงเพราะฉะนั้นจริงอยู่เขาหวังกับเราไม่ผิด แต่เราไม่รู้จักปฏิเสธไม่รู้จัก save ตัวเองอันเนี้ยผิดที่เราจะต้องทุกข์ใจและจะต้องลำบากใจนะอืมโดยที่ไม่กล้าปฏิเสธ แก้ไขยังไงอ่ะง่ายๆหนึ่งต้องใจแข็งสองคิดถึงตัวเองได้แล้วสามชีวิตใครชีวิตมันเขาโชคดีมามากมาย อ่าที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราณวันนี้เราควรปล่อยเขาได้แล้ว หนูพี่ทำไม่ได้อ่ะ ถ้าพี่ทำไม่ได้พี่ก็ต้องเปลี่ยนความคิด คิดซะว่านั่นคือความสุขที่พี่ได้ทำถึงแม้พี่ตุยพี่ยอมทำเพื่อเขา มันก็คือความสุขมันจะได้เป็นพลังอีกแบบหนึ่งดีกว่าคิดว่าอ่าต้องชดใช้กรรม นะ ถ้าเราคิดว่าเราตัดใจเขาไม่ได้ต้องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทำงานอย่างภาคภูมิใจหนึ่งเราห้ามเจ็บเราห้ามตุยเพราะถ้าเราตุยแล้วคนที่รอกินเงินกับเราจะตุยไปด้วยเพราะเขาไม่มีความสามารถยืนอยู่ อืมเราต้องแข็งแรงเราต้องเก่งเราต้องหาเงินได้มากเท่าเดิม นะถ้าสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยว นี่แหละคือพลังเปลี่ยนแปลงความคิดถ้ามันเป็นไปได้ นะเพื่อยืนอยู่กับทุกสถานะ ที่เราทำอย่างภาคภูมิใจ หนึ่งเราไม่น้อยใจสองเราไม่คิดว่าเรานั่งใช้หนี้กรรมจนตราบสุดท้ายสามน้ำตาไม่ต้องไหลสี่จงภาคภูมิใจที่ทำอยู่เพราะเราเลือกแล้ว นะในนะแบบนั้น ถ้าเราตัดไม่ได้เรารักตัวเองไม่ได้เราถอยหลังมา save ตัวเองไม่ได้เราต้องคิดแบบนี้นะทุกคน เพื่อยาใจชีวิตเจ้าของ เนาะ จริงๆคิดเห็นเป็นยังไงใครฟังจนถึงท้าย ข้อคิดนี้ ผลักดัน ให้มีพลังเนี่ยลองเบิ่งเด้อ